สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่ช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแกงเห็ดกันนะคะ น้ำหม้อนะคะขึ้น ตั้งไฟใส่น้ำนะคะ แล้วก็จะใส่พริกนะคะ ที่โขลกแล้วนะคะลงไปนะคะ เป็นพริกแดงนะคะ หรือว่าจะใส่พริกขี้หนูก็ได้นะคะ ความเผ็ดแล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้นะคะ ขออภัยนะคะ เสียงรถวิ่งไปวิ่งมาจะดังมากนะคะ และนี่ก็คือเห็ดของเราที่เตรียมไว้นะคะ มีเห็ดระโงกแล้วก็มีเห็ดผึ้งนะคะ มีพริกลูกโดดแล้วก็ ใบแมงลักนะคะ ยอดผักอีตู่นะคะ หม้อเริ่มเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ สีน้ำตาลก็จะเป็นเห็ด ผึ้งนะคะ สีเหลืองๆก็จะเป็นเห็ดระโงก ก็เป็นแกงรวมเห็ดนะคะ ต้องคนก่อนนะคะ ตอนนี้ เริ่มเดือดแล้วคนดอกเล็กๆจะไม่ได้ ผ่านะคะ จะใช้ทั้งดอกเลยนะคะ รอให้หม้อเดือดอีกครั้งนะคะ พักไว้นะคะ หม้อเดือดอีกครั้งเราก็จะใส่ ใบมะขามอ่อนลงไปนะคะ เพิ่มรสชาตินะคะ เป็นแกงส้มนะคะ เปรี้ยวๆนิดๆนะคะ แต่ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ใส่ น้อยใส่มากนะคะ คนอีกครั้งนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ รอให้เห็ดสุกนะคะ ก็จะประมาณ แค่ประมาณ 20 นาทีนะคะ
นั้นก็มาละตูห้ามากได้
ใส่พริกลูกโดดลงไปนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะ ก็แล้วแต่ชอบ ต่อไปนะคะจะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าประมาณทัพพีนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนง่ายมากนะคะ ในการแกงเห็ด สูตรบ้านๆนะคะ อาหารของเรา ตามด้วยผงชูรสนะคะ ใส่น้อยใส่มากแล้วแต่ชอบนะคะ ชิมรสชาติก่อนนะคะ รสชาติ ถูกใจแล้วก็ ไม่ได้ปรุงเพิ่มนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะมาใส่ ใบแมงลักกันนะคะ รสชาติก็ถูกใจแล้วนะคะ แล้วแต่ชอบ นะคะ ก็สำหรับแกงเห็ดนะคะ เรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เป็นแกงเห็ดนะคะ เห็ดระโงก เห็ดรวมนะคะ